สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มา เป็นประธานก็มาแล้วเหมือนเดิมทุกรอบ ใครที่ต้องการดูดวง นะ แบบที่เรียกว่านะ ถามคนละหนึ่งคำถามก็เข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะครับ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท็อปครับและท่านอาจารย์โอ ก็มาแล้วเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อืม อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์
แชร์แล้วชี้เล่นคำถาม นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท็อปครับและท่านอาจารย์โอก็มาแล้วเหมือนเดิมนะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะอืม นะกดแชร์กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะ
อืมแปลกจังเลย ทำไมมันเข้าไม่ได้ กดเข้าคลิปไม่ได้ เดี๋ยวรีเซ็ตใหม่ มีใครเข้ามายัง
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นใครเข้ามานะอืม
อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะหรืออยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะใครสนใจนะคะดูดวงอ่าเรื่อง ทั่วไปนะคะไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปข้างหน้านี้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะใครสนใจดูดวงนะคะ มีเร็วๆสีด้วยพูดไม่ออกเลย
มา มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเอามีคนเข้ามาแล้วนะเนี่ย ขนาดว่าเร็วๆสิเนี่ยนะเอามา
เนี่ยเนี่ย
เอ่อรวย
ชื่ออะไรคะ
รวยตลอดชาติ ชื่อเอเอ อ๋อไม่ดูครับเรื่องลูกครับ <laughs> มาดูข้างหลังครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับนะ
คือเรื่องลูกกรรมใหญ่นะคะไม่รับดูฟรีนะคะแต่ดูส่วนตัวได้นะคะมีค่าครูทักแชทมาได้นะคะถ้าสนใจ
ดู นะ บางหลังไมค์ครับนะเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ
คุณเอรวยตลอดชาตินะคะแชร์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถามคำถามอื่นได้นะคะยังมีสิทธิ์ถามนะคะ
ขอขอคำถามที่มันไม่เวอร์ครับผมคำถามแบบไม่ต้องใช้พลังจิตอ่ะ
จริงๆไอ้เรื่องโรคอะไม่ได้ว่าหรอกเพียงแต่ว่าเราไม่อยากรับกรรมแล้วก็ไม่มีค่าครูไปทำบุญด้วยนะคะเพราะว่าเราทำเนี่ยนะ
อืม
ก็ยังต้องไปทำบุญให้ลูกดวงทุกท่านอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามส่วนตัวนะคะมีค่าครูนะคะตอบให้นะคะ อาจารย์ท๊อปจะพิมพ์ทำไมอ่ะ
<laughs>
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
นะ แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะไม่ดูเรื่องท้องไม่ดูเรื่องเพศในท้องลูกลูกลูกในท้อง ไม่ดูเรื่องเลิกกันขาดไหม ไม่ดูว่าเขา จะเลิกกับแฟนมาคบกับเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะถ้าดูความรักขอถ้าความรักสั้นๆอย่างนี้นะให้มาสองพยางค์ขอสถานะด้วยนะคะว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
อืม นะ มาครับ
ดูดวงส่วนตัวถามได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะสงวนสำหรับดูส่วนตัวก็คือเรื่องไพ่ยิปอ่าไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะรับดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะข้างหน้าไม่ดูให้นะคะข้างหน้าจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษากดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
แชร์แล้ว แชร์แล้ว คำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ <laughs> นะ นะ เออ นะ อย่าลืมครับอ่านกติกาด้วยครับอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับผม นะ นะมีอยู่แล้วนะครับให้เห็นนะตามกติกามารยาทกลาง นะ เข้ามาครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถาม นะเออ <laughs> นะ เออ นะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นมาละชื่ออะไรน้ำพริก ปลาทู แชร์แล้วค่ะอิสราอิสราพรุ่งนี้จะมีโชคลาภบ้างไหมอ่าเดี๋ยวดูให้นะ อ้าวน่าจะมีนะอิสราเอ้ยนะวันที่หนึ่ง
ได้จากการงานไหม
ได้จากการทำงานนะโชคลาภ
หรือว่าหรือว่าโชคลาภเสี่ยงโชค
อาจารย์โอว่าไง
ก็ได้โชคลาภแหละ
ได้ได้ได้ลาภมานะ ได้มานั่งนะได้นะน่าจะได้โชคลาภมา กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ นะ นะอิสราชื่อแปลกๆนะอืมนะกดแชร์แล้วแล้วตามด้วยชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามครับ นะ นะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ นะ มาครับนะ นะถามมันเข้ามาได้ครับคนละหนึ่งคำถามนะครับดูในเวลานะ เวลาของเราก็ตอนนี้ก็แปดนาทีสิบเจ็ดวินาทีแล้วนะครับอ่ะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวครับก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็มีค่าครูแต่ถ้าใคร ถ้าใครจะดูตรงนี้ก็ช่วยกดแชร์ให้นะครับนะกดแชร์อย่างเดียวครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก อ่ะนะกดแชร์แล้วถามเข้ามาได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับมีถึงเจ็ดลูกตานะครับแต่ไม่ถามมันก็แปลกนะครับนะอ่ะมาครับ นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อ่ะนะ อยู่ก็ปรากฏตัว อยู่ในหัวใจนะ
อะไร
แชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะกรดอายุ ยี่สิบสาม ปี ความรักโสดค่ะดวงหนูปีนี้จะเป็นอย่างไรมาดูสามวัน
ดูแค่สามวันครับดูดิก็ปีนี้อาจจะได้โชคนะ นะเราดูแค่สามวันเนี้ยน่าจะได้โชคนะได้โชคอะไรบางอย่างมาครับ เนี่ยได้
ความรักโสดค่ะ
อืม
ปีนี้หนูดวงหนูจะเป็นยังไงบ้างคะ
ได้โชคสามวันนี้ครับ
เขาถามเรื่องความรัก
ความรักก็อาจจะได้เจออะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก
ใหม่ๆ
ประหลาดใจใหม่ๆมา
คนใหม่ๆเข้ามา
อืม
แชร์แล้วค่ะมนคนที่คุยด้วยเขามีใจให้ไหมคะ แล้วจะได้มีโอกาสคบกันไหม
คือเอาเป็นว่าจะมีโอกาสได้คบกันไหมเอาแค่นี้แล้วกันนะมีโอกาสนะอืม มาครับ
แชร์แล้วแพทพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะ มีโอกาส
อืมท่านอาจารย์โอบอกว่ามีโอกาสนะอืม
เมย์เอาแล้วท็อปอะ
ก็มีอืม
เมย์แชร์แล้วสาเหตุอะไรที่สามีไม่อยากไปทำงาน ของผู้หญิงชื่อหนึ่งเขาจะได้ไปอีกไหมคะ
คือ
สาเหตุอะไรที่สามีไม่อยากไปทำงาน
มันสองคำถามอะครับ
ของผู้หญิงชื่อหนึ่ง เขาจะได้ไปอีกไหมคะ
อืมมันสองคำถามอะนะเอาเป็นว่า
ให้เขาถามใหม่
ถามใหม่
เอาข้อเดียวนะคะ ข้อเดียว
อืม กดแชร์ออกไป
ค่ะ
คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ นะ กดไลฟ์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ นะมีเมตตามหานิยม โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปแชร์เข้ากลุ่มไอ้นี่ป่ะ
แชร์เข้ากลุ่มอะไร
กลุ่มกลุ่มไม่นั่นอ่ะ
กลุ่มอะไร อืมไม่รู้สินะไม่ได้แชร์ไปไหนมากมายช่วงนี้มันแชร์เข้าได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็โดนบล็อกซะโดนบล็อกอ่ะ เอาเร็วครับเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะไอ้ถามก็ไม่ค่อยอยากจะถามกัน
ถามข้อเดียวนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะถ้าเกิดไม่ไม่ถามผมก็ไปนะ ผมให้เวลาแล้วนะเพราะเดี๋ยวผมจะไปทำรายการคนมีองค์ต่อนะไม่ได้อยู่รายการดูดวงตลอดรู้เปล่า ผมทำ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายการรายการมันเยอะแยะไปหมด
ปวดท้องก็อดทน
เอาละไปแล้วครับนะไม่ไม่ไม่ถามก็ไปครับอืม